ปูยักษ์เจ้า แน่
อย่าไปยืนดิ
ปูก้ามดาบ
ไปยืนมันใหญ่ขนาดคนไหม
กิ๋นบ่ได้นะเจ้านี่
ยืนดิ เออ มันใหญ่ขนาด
ใหญ่กับตั๋วคนด้วยนะ โอ้ ก๋ำด้ำดู ป๊าด เรามันหนีบมือหนเน่อ
กล้าไปเผากิน
<laughs> ปะ เดี๋ยวเฮาไปเดิน เดี๋ยวไปเดินข้างในกั๋น เปิ้นให้ป่าชายเลนกั๋น ไป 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 เดิน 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 เดินเข้าป่าชายเลนกั๋นนะเจ้า ไป นี่เฮาเข้าย่างเข้าไปยำป่าชายเลนก็
ตำส้มตำ ปูแหม
อันนี้เก๊าหยังก็ เก๊าโกงกาง เก๊าหยัง
แสมขาว
เก๊าแสมขาว
ลูกปูแหมที่ใส่ส้มตำ
หลายปี๋แล้วเจ้าบ่ได้เข้ามา สะพานผุหมดละกว้างนี่ แต่ยุงหลายนะเจ้าในป่านี่
ระบบนิเวศยังสมบูรณ์อยู่
โอ้ย บ่อยากเข้าไปแล้วนี่ มันผุพังนี่
ยัง
โอ้ย อันตรายวะ
ไม่อันตรายหรอก เขายังไปกันเลยนะ เดินไปดิ
เข้าป่าชายเลนบ่ได้แล้วเจ้า สะพานผุ น่ากลัวเจ้า อันตราย เดี๋ยวเฮาไปเดินริมทะเลดีกว่า ไปเดินดูริมทะเลดีกว่าเจ้า วันนี้น้ำลงนะเจ้า บ่ค่อยมีน้ำไหลเต้าใด นี่ เราไปเดินสะพานกั๋นนะเจ้า นี่ สะพานชมวิว ใช่ไหม เฮ้ย สะพานชมภูมิประเทศ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวา 2550 ไปเดินสะพานกั๋น โอ้ โอ้ น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะเจ้านี่ แต่กี้ผ่อหันขี้โคลนอยู่ เดี๋ยวนี้น้ำมาหลายแล้วนี่ โอ้ น้ำก่ำลังขึ้นเจ้า น้ำก่ำลังขึ้น สมัยตะก่อน ปี 2 ปี๋ตะก่อนนะเจ้า คนเต็มสะพานนะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์มา ตั๋วนี้คนบ่มีแล้วเจ้า หลงเหลง มีละหล่อมแหลม เงินทองบ่ค่อยมีกั๋น เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะเจ้า เฮาผ่อไปตางปุ้นกะ มีเรือรบแม่กลองนะเจ้า นี่ เรือรบแม่กลองนี่
รองเท้าจ๋าตอนนี้เจ็บมาก
คู่ดีๆ ไม่ยอมใส่ เดี๋ยวจะทิ้งเลยคู่นี้ ทำไมไม่รีบเดินล่ะ มันจะได้ไม่ร้อน นี่ น้ำก่ำลังขึ้นแฮงเลยเจ้านี่ น้ำแฮงเลย ตะกี้หันขี้โคลนอยู่แมบๆ ภายใน 10 นาที ขึ้นแรงเลยเจ้า เดี๋ยวจะไปนั่งรับลมเย็นๆ ตรงนี้เจ้า เรือ
ไม่เกินแล้ว ไม่เอาแล้วพี่ ไม่เอาแล้วพี่ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมีปัญหาภายภาคหน้าเรื่องแนวเขตกัน
เรือนี่ออกริมทะเลนะเจ้า ป้อมพระจุลนะเจ้า นี่ ป้อมพระจุลติดกับทะเลเจ้านี่ ตางโน้นก็ฝั่งบางปูนะเจ้า โน้นฝั่งบางปู นี่อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์เจ้า ก็ติดทะเล
เกาะช้างนี่เรามองเห็นตาเปล่า หรือว่าเกาะสีชัง เกาะสีชัง
เรือรบแม่กลอง โอ้ หันตังงามอยู่นะเจ้า เรือรบแม่กลอง นี่ก็มีบันไดลงนะเจ้า ศาลา เราอยู่ในศาลา มีบันไดลงเข้าไปตางลุ่มนะเจ้า โอ้ย น้ำก่ำลังขึ้นเจ้า อย่าปล่อยละอ่อนมาเล่นนะเจ้า นี่ ตกไปแล้วก็จบเลยเจ้า น้ำแห้งเลย เสียงเรือ เอ๊ะ เรือขนสินค้าไก๋ๆ นั่น เรือขนสิน ค่ะ โอ้นี่ก็เรือใหญ่ค่ะ ตรงนี้เรือใหญ่ มานั่งรับลมเย็นๆค่ะ เรือชาวประมง เรือเล็ก